รถซิ่งแบบนี้จะไม่อัปเดตให้ดูได้ไงนะครับพี่ๆคันนี้บอกเลยว่าสีแดงเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันนะคันนี้เป็น Civic Fe ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับพี่บอกเลยว่าทรงซิ่งสุดๆเลยนะอ่ะนี่ดูโฉมหน้าเขาก่อนตัว อาร์ เอส นะครับพี่ไฟ Daylight ตัดหมอกครบหมดเลยอ่ะผมให้ดูห้องเครื่องก่อนอันดับแรกเดี๋ยวพาไปดูของแต่งต่อไป คันนี้จะบอกว่ารถเพิ่งเข้ามานะอาจจะยังไม่เรียบร้อยอ่ะนี่เป็นไงห้องเครื่องอันนี้เพิ่งล้างทำความสะอาดนะก็จะแว็กเงาๆแบบนี้อยู่แล้วอ่าเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างเห็นไหมเดิมทุกอย่างเลยนะพี่มอกอะไรทุกอย่างอยู่ครบเลย mark เดิมครบทุกจุด ส่วนของเหลวผมเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนลูกค้ารับรถอยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูของแต่งนิดนึง นี่ไล่มาด้านข้างนี่เลย ก็จะได้เป็นล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับพี่เป็นสี silver เนาะแล้วก็ fitment แบบนี้มีโช้คกระตับปรับเกลียวของ Silver Neo Max R ให้ด้วยนะอ่ะไล่มาเลยนี่กระหูกระจกดำนะบ่งบอกเป็นตัว อาร์ เอส แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟกระจกมีให้ lane watch ครบเลยอ่ะ ให้ดูภายในนิดนึงอาจจะยังไม่ค่อยสะอาดนะนี่ เห็นปะก็ยังได้อยู่นะอันนี้คือรถสภาพเพิ่งเข้ามานะครับพี่อยากให้เห็นว่าวันแรกที่เข้ามามันเป็นยังไงเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วอ่ะด้านหลังนิดนึงด้านหลังนิดนึง ปึ๊บนี่เป็นไงกำมะหยี่นี่ยังไม่ทำความสะอาดนะนี่เป็นไงแบบแบบนี้เลยนะมีพอร์ตชาร์จให้ด้วยแต่เป็น Type A อ่านี่มาถึงข้างหลังก็มี ducktail นะครับพี่อย่ารอแบบนี้เลยเฮดแดงอยู่ครบอ่ะให้ดูช่องเก็บสัมภาระหน่อยว่ามียางอะไรอยู่หรือเปล่าอ่าโอเคฐานรองอยู่ครบนะ ปึ๊บอ่าหูนี่ยังไม่ขาด อ่ะเห็นไหมอยู่ครบหมดเลยนะครับพี่ ขาดไม่ได้เลยมีท่อด้วยมีท่อด้วยอันนี้เป็นท่อออกคู่นะครับพี่เป็น slip-on อย่างดีเลยของยี่ห้อไตเจนนะครับบอกเลยว่าคันนี้มี limited อีกอย่างนะนอกจากสีแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ ปึ๊บ อ่าขอขอขั้น option แป๊บนึงนะคันนี้ได้วิทยุ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายเรียบร้อยแล้วนะ Wireless Charge มีให้เกียร์ออโต้ Drive Mode มีให้เล่นเรียบร้อยนะครับพี่เบรกโฮลไฟฟ้ามีให้พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเอาสายวางสาย cruise control มีครบหมดเลยอ่ะนี่เลขไมล์ของเขาอยู่ สองหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองพี่บอกเลยว่าคันนี้ค่าตัวพิเศษด้วยนะเพิ่งเข้ามาก็จัดราคานี้ให้เลยคันนี้ผมอยากจะบอกว่าแต่งแบบนี้มีคันเดียวนะจองรถกับผมแค่เก้าสิบเก้าบาทรถซิ่งแบบนี้กลัวเครื่องยนต์เป็นปัญหาผมบอกเลยว่ามีรับประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์ให้นะครับพี่สองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะ ค่าตัวเขานะครับอยู่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท rate ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองถ้าสนใจโทรหาผมหรือช่องทางการติดต่อหน้าโปรไฟล์เลยนะ